รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงาน BNK48 and CGM48 Kiss Me Fun Fair ได้มีการประกาศซิงเกิลที่ เจ็ด ของ CGM48 โดยมีเซมบัตสึทั้งสิ้น สิบสอง คน โดยมีเซนเตอร์คือ นานา CGM48 และเพลงประจำซิงเกิลที่ เจ็ด ครั้งนี้คือ Love Trip นั่นเอง และเพลงนี้จะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้จัดเต็มทั้ง CGM48 AKB48 JKT48 และ AKB48 Team SH ช่วงหน้ารู้กัน
私、前田敦子は AKB フォーティーエイトを卒業します。
กัปตันวงของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ได้แก่ ภูมิ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
จากการประกาศของ Official ที่ลดจำนวนเซมบัตสึจาก สิบหก คน เหลือเพียงแค่ สิบสอง คน ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก ว่าเป็นการลดโอกาสให้กับสมาชิกวงที่จะติดเซมบัตสึ และในการประกาศครั้งนี้ เป็นการประกาศเรียงลำดับงานเลือกตั้งซิงเกิลที่ สิบหก แต่กลายเป็นว่าประกาศข้ามลำดับของ Angel CGM48 ทางฝั่งผู้จัดการวงอย่างรินะอิสุตะได้เปิดเผยว่าการที่มีเซมบัตสึเพียงแค่ สิบสอง คน เป็นโจทย์ที่ได้รับมา และต้องหาคนที่พร้อมทำงานจริงๆ และเรื่องนี้ก็มีแฟนคลับบางส่วนที่รู้อยู่แล้ว และนำไปพูดต่อ ทำให้เสียอรรถรสในการประกาศ ทางฝั่งของสมาชิกวงอย่างเหมย CGM48 ได้มีการกล่าวถึงประเด็นนี้ในไลฟ์สด ซึ่งพูดได้น่าสนใจเลยทีเดียว
คือเหมยอ่ะก็ได้คุยกับเขามา ไม่บอกแล้วกันว่าเป็นใคร สมมุติเรามีบริษัทโทรศัพท์แห่งหนึ่ง บริษัทแห่งนี้ออกโทรศัพท์ รุ่น A ออกมา ซึ่งฟังก์ชันก็คือดีครบจบ และปีต่อมา <coughs> ออกโทรศัพท์รุ่น B ซึ่ง ฟังก์ชันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่ A กับ B เนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างกันมาก แต่ด้วยความที่ B อ่ะ โทรศัพท์รุ่น B อ่ะมันใหม่กว่าใช่ไหม บริษัทเขาก็เลยต้องการที่จะขายรุ่น B มากกว่ารุ่น A อยู่แล้ว เพราะรุ่น A อ่ะคือมันเก่าแล้วไง แต่ถามว่า รุ่น A ด้อยไปกว่า B ไหม ก็ไม่
จนกระทั่งวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มิวสิกวิดีโอเพลง Love Trip ได้เผยแพร่สู่สาธารณชน ถึงแม้ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่สนุกสนาน แต่เนื้อหากลับไม่ได้สนุกสนานเลย โดยเนื้อหาพูดเกี่ยวกับความรักในอดีตตอนที่เราแอบชอบคนคนหนึ่ง แต่ไม่ได้สารภาพรักออกไป พอเวลาผ่านมาความรักในครั้งนั้นก็ติดค้างในใจเราอยู่เสมอมา และถ้าเกิดได้เจอเธอในตอนนี้ เราก็พร้อมแล้วที่จะสารภาพรักออกไป แต่มันก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะตอนนี้เราก็ไม่รู้แล้วว่าเธอนั้นอยู่ที่ไหน เป็นเพลงที่สื่อถึงความเสียดายในอดีตเอาไว้ โดยได้ครูแมนละอองฟอง มาฝากฝีไม้ลายมือการแปลเพลงนี้ไว้เช่นเคย ในส่วนของชุดเซมบัตสึจะเป็นชุดที่ปรับให้เข้ากับสไตล์ของแต่ละคน บางคนก็ใส่ชุดเปิดไหล่ แต่เซนเตอร์จะใส่ชุดไหล่พองเหมือนตุ๊กตา และมีหมวกจิ๋วประดับอยู่ด้านบน พร้อมกับขนนกครับ ในส่วนของมิวสิกวิดีโอกำกับโดยคุณอักษดาลิขิตบุญมา และคุณสรวิทย์เมืองแก้ว ซึ่งในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ นอกจากจะมีฉากบอกรักตามฉบับดั้งเดิมแล้ว ยังเป็นเหมือนการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวของเชียงใหม่ไปในตัว เช่น เชียงใหม่ซูอควาเรียม และวัดโลกโมลี เป็นต้น นอกจากนั้นยังได้มีสปอนเซอร์สุดพิเศษอย่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้สนับสนุนพิเศษอีกด้วย และเสื้อผ้าที่เหล่าสมาชิกใส่ตามภาพที่ปรากฏนี้ เป็นเสื้อผ้าพื้นเมืองของจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วยครับ ย้อนเวลากลับไปเมื่อหนึ่งวันก่อน วันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการจัดงาน CGM48 เซเว่น Single Love Trip First Performance ณ เชียงใหม่ฮอลล์ เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต ซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันที่ให้เหล่าสมาชิกแคนดิเดตรุ่นที่ สาม ขึ้นแสดงเพลง ยูเมวะนิเกไน โดยผู้ที่ยืนตำแหน่งเซนเตอร์คือ เพลิน ปนาลี
ท้ายสุดนี้สิ่งที่อยากบอกขอให้เธอจงอย่ายอมแพ้
จากนั้นก็มีการแสดงซิงเกิลที่ เจ็ด นั่นก็คือ Love Trip นั่นเอง จากนั้นก็มีการแสดงซิงเกิลรองของซิงเกิลที่ เจ็ด จำนวน สอง เพลง โดยเพลงแรกคือเพลง อันติ มีเซนเตอร์คือ พิมพ์ CGM48
เมื่อพวกแอนตี้เข้ามาแล้วสิ เราตรงนี้ก็เปล่งขึ้นมา
และเพลงต่อมาคือเพลง แซนโนจุมบัง มีเซนเตอร์คือ ฟ้าใส CGM48
ก็หมุนในหน้าตามโชคชะตาไม่แพ้ชนะ
และที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือภายในงานได้มีการประกาศให้นานา CGM48 เลื่อนตำแหน่งเป็นสมาชิกทีม C อีกด้วย Love Trip เป็นซิงเกิลที่ สี่สิบห้า ของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท มีเซนเตอร์คือ ซาชิฮาระ ริโนะ อดีตสมาชิก เอช เค ที โฟร์ตี้เอท ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมาชิกของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ได้มีการเข้าร่วมงานอีเวนต์ของนิตยสาร เซซี่ เพื่อร่วมเสนอเพลงประกอบโฆษณาของนิตยสาร โดยได้มีการเสนอชื่อเพลง ชิอาวาเซโอะ วาเคนาไซ นอกจากจะเป็นเพลงประกอบโฆษณาแล้ว เพลงนี้จะเป็นซิงเกิลที่ สี่สิบห้า ของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท อีกด้วย
幸せ分けなさい。
สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีการจัดงานเลือกตั้งครั้งที่ แปด ที่มีชื่อว่า เอ เค บี โฟร์ตี้เอท สี่สิบห้า Single เซมบัสึโซเซนเคียว โบคุตาจิวะ ดาเรนิ ซึอิเตอิเคบาอิ ซึ่งผู้ชนะครั้งนี้คือ ซาชิฮาระ ริโนะ ได้คะแนนไปทั้งสิ้น สองแสนสี่หมื่นสามพันสิบเอ็ด คะแนน และนอกจากนั้นภายในงานยังได้มีการประกาศว่าซิงเกิลที่ สี่สิบห้า จะมีการวางจำหน่ายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ภายหลังกลับมีการเปลี่ยนแปลงเพลง โดยได้เปลี่ยนเป็นเพลง Love Trip แทน ส่วนเพลง ชิอาวาเซโอะ วาเคนาไซ จะถูกใช้เป็นเพลงประกอบโฆษณาของนิตยสารเซซี่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในรายการ The Music Day จุดเริ่มต้นแห่งฤดูร้อน เพลง Love Trip ได้มีการแสดงสดเป็นครั้งแรก สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มิวสิกวิดีโอเพลง Love Trip ได้เผยแพร่สู่สาธารณชน โดยเนื้อหาจะเป็นการสารภาพรักของชายหนุ่มกับหญิงสาวทั่วญี่ปุ่น ภายใต้โปรเจกต์ที่มีชื่อว่า โคคุเรนิฮนโปรเจกุโตะ เป็นโปรเจกต์ที่เอาใจช่วยให้หญิงสาวและชายหนุ่มทั่วญี่ปุ่นมาสารภาพรักกัน โดยการคัดเลือกชายหนุ่มและหญิงสาวทั่วญี่ปุ่น มาทำโปรเจกต์กันเลยทีเดียว โดยได้ฮิโรกิโอโนะมาเป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ ส่วนรถบัสคันสีชมพูที่มีข้อความว่า Love Trip ได้เกิดขึ้นเพื่อสนองความต้องการของโคดามะฮารุกะ ที่เธอได้เคยลั่นวาจาไว้ว่า ถ้าเกิดติดเซมบัสึได้ จะแต่งตัวเป็นสาวผมทองมาเดินที่ถนนทาเคชิตะ ซึ่งเธอก็ติดเซมบัสึจริงๆ ซึ่งในวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เธอก็ได้ลงมาจากรถบัสคันสีชมพู พร้อมกับลูกสาวผมทอง เพื่อเดินมาที่ถนนทาเคชิตะ ตามที่เธอได้เคยลั่นวาจาเอาไว้ ในส่วนของยอดขายเพียงแค่วันแรกก็พุ่งทะลุไปถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามร้อยสามสิบสอง แผ่น ยอดขายอาทิตย์แรกเท่ากับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า แผ่น และยอดขายโดยรวมก็ปาไปถึง หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แผ่น นอกนั้นยังเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง โทคิโอ คาเครุโชโจ อีกด้วย ซึ่งซิงเกิลนี้มีสมาชิกที่ติดเซมบัตสึครั้งแรกคือ ทาเกอุจิ ซากิ ฮิดากะ อุซุกิ อิโนอุเอะ ยูริยะ และเป็นซิงเกิลสุดท้ายของ มิยามาเอะ อามิ และโอวาดะ นานะ ก่อนที่เธอจะจบการศึกษาไป และเพลงนี้ได้ถูกบรรจุในอัลบั้ม สอง อัลบั้ม โดยมีชื่อว่า โบกุตาจิวะ อาโนฮิโนะ โยวาเกโอ ชิเตรุ และอัลบั้ม เอ เค บี โฟร์ตี้เอท fifteen Anniversary Single Playlist Part ทรี ซึ่งเป็นอัลบั้มที่หาฟังได้ทางออนไลน์ครับ Love Trip เป็นซิงเกิลที่ สิบสี่ ของ เจ เค ที โฟร์ตี้เอท มีเซนเตอร์คือ ซิงกา จูเลียนี สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทาง เจ เค ที โฟร์ตี้เอท ได้มีการจัดอีเวนท์ที่มีชื่อว่า เจ เค ที โฟร์ตี้เอท Janken Competition สองพันสิบหก หรืองานเป่ายิ่งฉุบคัดเลือกเซมบัตสึ ซึ่งผู้ชนะก็คือ ซิงกา จูเลียนี จากนั้นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มิวสิกวิดีโอเพลง Love Trip ได้เผยแพร่สู่สาธารณชน กำกับโดย โยฮันเนส กาตอซูโบรโต ซึ่งภายในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ก็ได้ซ่อนกิมมิคงานจังเก้นไว้เล็กน้อย โดยที่มีฉากสมาชิกเป่ายิงฉุบกัน ซึ่งเพลงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงแห่งความรัก แต่ในมิวสิกวิดีโอเป็นความรักที่ไม่สมหวังครับ เพราะฉากสุดท้ายเซตเตอร์ของเพลงนี้ประสบอุบัติเหตุรถชนนั่นเอง ซึ่งซิงเกิลนี้เป็นการติดเซมบัตสึครั้งแรกของซิงกา จูเลียนี เจนนิเฟอร์ ราเชล นาตาซียา นีมาเด อายูวาเนีย ออเรเลีย ยันเซน อินเดียนี นาดิฟา ซันซาบิลา เฟนี ฟิตริยันติ อาเดรียนี อลิซาเบธ และเป็นซิงเกิลสุดท้ายของเซนดี อาริยานี และเจสสิก้า วาเนีย ก่อนที่เธอจะจบการศึกษาไป Love Trip เป็นดิจิทัลซิงเกิลแรกของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท Team เอส เอช มีเซนเตอร์คือหลิวเหนียน
Love trip 等时
ซึ่งเวอร์ชันนี้มีความพิเศษตรงที่มีเซมบัตสึมากถึง ยี่สิบเอ็ด คน โดยเพลงนี้เป็นซิงเกิลรองของซิงเกิลที่หนึ่งของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท Team เอส เอช ที่มีชื่อว่าโชนิจิ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มิวสิกวิดีโอเพลง Love Trip ได้เผยแพร่สู่สาธารณชน กำกับโดย เออิคิ ทากาฮาชิ ได้มีการไปเยือนสถานที่ต่างๆในญี่ปุ่น รวมถึง เอ เค บี โฟร์ตี้เอท Theater อีกด้วย และเพลงนี้ได้ถูกบรรจุในอัลบั้ม ซันเบียกุราคุจุโกนิชิโนะ Sustainable อีกด้วยครับ และคำถามประจำคลิปนี้ถามว่าคุณอักษดาลิขิตบุญมาและคุณสรวิทย์เมืองแก้วที่เป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอเพลง Love Trip ให้กับ CGM48 เคยกำกับภาพยนตร์ร่วมกันให้กับ โฟร์ตี้เอท Groups Thailand เรื่องใดต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง One Take ข้อที่สอง The Cheese Sister ตอน Deliver ข้อที่สาม The Cheese Sister ตอน Baker และข้อที่สี่ ผ้าผีบอก ทราบคำตอบแล้ว คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และตอนนี้เราไปรับชมตัวอย่างรายการตอนต่อไปกันเลยครับ